หาเงินล้านนะครับง่ายๆด้วย TikTok Shop นะครับเล่มนี้ก็ ขึ้นหิ้งนะครับสำหรับคนที่หาข้อมูลเกี่ยวกับทำ TikTok Shop นะครับของโค้ชบีนะครับเล่มนี้คือดีโคตรนะครับเพื่อนๆลองดูแล้วกันเดี๋ยวผมเปิดไปสารบัญให้ดูนะครับว่ามีอะไรให้ป้ายยาบ้างนะครับนี่เลยนะครับ เขาแบ่งเป็น part นะครับปัญหายอดฮิตนะครับของคนอยากขายของออนไลน์ทางเลือกใหม่ของคนอยากรวยต้องรู้อยากขายดีต้องสนิทกับ AI นะครับขออนุญาตอ่านข้ามๆนะอยากรวยกว่าเป็นนายหน้าก็ต้องเป็นเจ้าของธุรกิจปราบาบาจับเงินล้านด้วยพลังพันธมิตรนะครับก็คือหลักๆนะครับโค้ชบีเขาบอกว่าเขาก็อยากให้เราเนี่ยทำ TikTok Shop นะครับเมื่อเราทำคล่องแล้วนะครับเราก็หาสินค้ามาขายเองเพื่อที่จะมีรายได้เพิ่มขึ้นประมาณนั้นนะครับข้อมูลก็ประมาณนี้เพื่อนๆเดี๋ยวผมใส่พิกัดให้นะครับดีสุดๆไปเลย